สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนของป้าติ๊ด นะครับตอนนี้เรากำลังจะ มาดูสวนทุเรียนของป้าติ๊ดว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นะครับว่าสภาพสวนค่อนข้างจะสวย นะครับนี่ฮะทุเรียน เดี๋ยวให้ดูนะ นะครับสวนทุเรียน ครับ นะตอนนี้ฝนกำลังตกโอ้บรรยากาศดี นะครับเนี่ยนะ ดูสภาพต้น ครับ ต้นนี้เป็นเยอะเลยนี่โรคใบติดมาดูโรคใบติดโรคใบติด
พอแล้ว
ครับผม อันนี้ก็คือตัวอันโต้อ่า ไซโปโคนาโซนแก้ไขได้ นี่แต่ส่วนนี้ยังไม่ได้พ่น อ่านี่ใบติด นี่นะครับโอเค นี่คือเป็นปัญหาของทุเรียน นะครับโรคใบติด Rhizoctonia solani
ไป
อ่าโอ้โห นี่ใบติดใบติด ใบติดใบติด
เนี่ยนี่นี่
นี่ฮะ
ที่มันติดที่เขาเรียกใบติดเนี่ย
อ๋อ
นี่ไง
ครับ
เนี่ย
ฮะอ๋อ นี่คือมันติดกันอย่างนี้
ติดก็เลยละใบติด
อ๋อครับ
โอ้เหลือแหละ
อ๋อนี่มาเก็บ
บอกอาจารย์
เชื้อสาเหตุโรคใบติด
เอาไปทั้งถุง
นะครับ นี่นะ นะครับนี่ใบ สวยงาม ถ้าใบไม่เป็นโรคต้นก็จะสมบูรณ์ทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงทุเรียนที่มีการปลูกกัน นะครับ โอเค ไป อันนี้จะมาเอาเชื้อ สาเหตุโรคเอาไปเขี่ยดูหาเชื้อสาเหตุ Rhizoctonia solani นะครับเป็น ปัญหาของ คนปลูกทุเรียนชาวสวนทุเรียนโอ้เสียงฟ้าร้องด้วย นะครับอันนี้เป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับเนี่ยฮะ ทุเรียนปลูกใหม่แล้วก็มี ทุเรียนต้นใหญ่นะครับ แซมด้วยแปลงนี้จะแซมด้วยมังคุด เนี่ยนะฮะจะแซมด้วยมังคุดด้วย นะมีมังคุดด้วย นะครับ นี่พามาชมสวนสั้นๆนะครับอันนี้เป็นมังคุด นะครับทุเรียนมังคุดทราบกันไป นะครับ นี่เป็นมังคุดฝั่งนี้เป็นมังคุด นะคือต้นมังคุด นะครับ โอ้นี่กระท้อนนี่ผสมผสาน นะครับ นี่ทุเรียนถ้าเป็นอายุเยอะนี่ก็จะอย่างนี้เลย นะทุเรียน โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการโม้จนชิน by ChinZaap ด้วยนะอ่ะไป ไปพบกัน อี พี หน้าครับ